ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปดอกไม้ สวยมากเลย มองรวมๆกันก็จะสวยตอนนี้ ดอกเขาก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนผลัดดอกแล้ว นี่ค่ะ ก็มีดอกสีขาวๆอันนี้อีก ก็สวยนะคะทุกท่าน <laughs> น้องหมาค่ะ นี่ค่ะ ก็มีดอกสีขาวๆอันนี้อีก ก็สวยนะคะทุกท่านค่ะ มีขาวด้วย สวยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปดอกไม้โดนแดดเยอะค่ะ ตอนกลางวันแดดจะเยอะนะคะ แล้วเมื่อกี้ฝนก็ลงมาด้วย ใกล้ๆ สวยจังเลย พลิ้วไปตามลมเลยค่ะ เยอะเลย น้องหมามากเลย ตอนนี้เหมือนเขาโดนแดดนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ อยู่รวมกัน สีม่วงน้ำเงินค่ะ อยู่รวมกันสวยจังเลย ดูใกล้ๆ สวย สวยมาก ต้นไม้สวยๆ ออกดอกเยอะแยะเลย เขามาแล้วก็ต้องเรียกชื่อเขา ยังไม่ค่อยคุ้นเคยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากค่ะ มีขาวด้วย สวยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปดอกไม้ เยอะเลย น้องหมามา ต้นไม้สวยๆ ออกดอกเยอะแยะเลย ก็จะเปลี่ยนผลัดดอกแล้ว สวย สวยจังเลย สีม่วงอมน้ำเงิน วีโก้วีต้า วีโก้วีต้า <laughs> ต้องเรียกชื่อเขาค่ะ <laughs> สวยมากเลย ชอบมากเลยค่ะ สีสวย ม่วงน้ำเงิน สวยจังเลย ออกเต็มเลยค่ะ สวยจังเลย ดูสิคะ สวยมาก ตอนนี้เขาก็โดนพริ้วไปตามลมเลยค่ะทุกท่านค่ะ ดอกเขาจะสวยนะคะ ดูชัดๆ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สีม่วงม่วงน้ำเงินค่ะ สวยงามมากเลย สีม่วงม่วงอมน้ำเงิน สวยจังเลย นี่ค่ะ วีโก้วีต้า วีโก้วีต้า <laughs> ต้องเรียกชื่อเขาค่ะ <laughs> สวยมากเลย มองรวมๆกันก็จะสวยตอนนี้ ดอกเขาก็จะเนี่ยค่ะ เขามาแล้วก็ต้องเรียกชื่อเขา ยังไม่ค่อยคุ้นเคยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากเลย ตอนนี้ เหมือนเขาโดนแดดนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ อยู่รวมกัน ตอนนี้เขาก็เนี่ยค่ะ นะคะ สวยดูชัดๆ สวยจังเลย อุ้ย เลย นี่ค่ะ โดนฝนแล้วก็แดดนะคะ ตอนกลางวันแดดจะเยอะมาก ค่ะ เยอะมากเลย สวยๆ กับธรรมชาติ สวยจังเลย วีโก้วีต้า วีโก้วีต้า <laughs> ต้องเรียกชื่อเขาค่ะ <laughs> เขามาแล้วก็ต้องเรียกชื่อเขา ยังไม่ค่อยคุ้นเคยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ สวยงามมาก สวยๆ กับธรรมชาติ สวยจังเลย สีม่วงน้ำเงินค่ะ อยู่รวมกันสวยจังเลย ดูใกล้ๆ สวย สวยมาก ก็จะเปลี่ยนผลัดดอกแล้ว สวยงามมากเลย สีม่วงม่วงอมน้ำเงิน สวยจังเลย นี่ค่ะ วีโก้วีต้า วีโก้วีต้า <laughs> ต้องเรียกชื่อเขาค่ะ <laughs> ค่ะ มีขาวด้วย สวยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปดอกไม้ เยอะเลย น้องหมามาก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะทุกท่าน แต่ถ้าเขาสดชื่นเขาก็จะสวยนี่ค่ะ โดนฝนเนี่ยแหละค่ะทุกท่านนี่ค่ะ เขามาแล้วก็ต้องเรียกชื่อเขา ยังไม่ค่อยคุ้นเคยค่ะ นี่ค่ะดูสิคะ สวยงามมาก ออกเต็มเลยค่ะสวยจังเลยดูสิคะ สวยมากตอนนี้เขาก็โดน ออกเต็มเลยค่ะสวยจังเลยดูสิคะ สวยมากตอนนี้เขาก็โดน ออกเต็มเลยค่ะสวยจังเลยดูสิคะ สวยมากตอนนี้เขาก็โดน ตอนนี้เขาก็เนี่ยค่ะ นะคะ สวยดูชัดๆสวยจังเลยอุ้ยอันนี้ก็ เหี่ยวแล้ว เขาก็โดนแดดเยอะเลยค่ะทุกท่าน ตอนออกใหม่ๆนะคะสวยๆกับธรรมชาติสวยจังเลย สวยมากเลย ปลูกพืชผสมผสานนะคะ ต้นนี้ก็จะออกดอกสิ สวยสวยจังเลย สีม่วงอมน้ำเงินสวยกว่านี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังสวยนะคะเขาอยู่รวมกันสวยมากมากเลยตอนนี้ เหมือนเขาโดนแดดนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะอยู่รวมกันสวยกว่านี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังสวยนะคะเขาอยู่รวมกันสวยมาก วีโก้วีต้า วีโก้วีต้า <laughs> ต้องเรียกชื่อเขาค่ะ <laughs> ออกเต็มเลยค่ะสวยจังเลยดูสิคะ สวยมากตอนนี้เขาก็โดน ออกเต็มเลยค่ะสวยจังเลยดูสิคะ สวยมากตอนนี้เขาก็โดน สีม่วงน้ำเงิน สวยมาก สวยมากเลยนะคะ ก็ วีโก้วีต้า วีโก้วีต้า <laughs> ต้องเรียกชื่อเขาค่ะ <laughs> ออกเต็มเลยค่ะ สวยจังเลย ดูสิคะ สวยมาก ตอนนี้เขาก็โดนสวยมากเลย ชอบมากเลยค่ะ สีสวย ม่วงน้ำเงิน สวยจังเลย ออกเต็มเลยค่ะ สวยจังเลย ดูสิคะ สวยมาก ตอนนี้เขาก็โดน สวยมากเลย ปลูกพืชผสมผสานนะคะ ต้นนี้ก็จะออกดอกสี ออกเต็มเลยค่ะ สวยจังเลย ดูสิคะ สวยมาก ตอนนี้เขาก็โดน ตอนนี้เขาก็เนี่ยค่ะ นะคะ สวยดูชัดๆ สวยจังเลยอุ้ยนี่ค่ะ มีขาวด้วย สวยนะคะ